สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย คบกันมานาน แต่ทำไมเขาถึงไม่แนะนำคุณให้กับคนรอบข้างเขาได้รู้จักนะคะ คบกันมานานทำไมเขาถึงไม่แนะนำให้คุณได้รู้จักกับคนรอบข้างเขานะ หรือไม่แนะนำคนรอบข้างเขาให้ได้รู้จักกับคุณนะ พูดง่ายๆก็คือคบกันมานานแต่ไม่เปิดตัวคุณนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะ ถ้าเรื่องราวนี้ตรงกับคุณนะ ลองมาฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะ คบกันมานานแต่ทำไมเขาถึงไม่เปิดเผยตัวตนของคุณทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวคุณให้กับคนรอบข้างเขาได้รู้จักนะ เรามาดูนะคะตัวเขาก่อนนะ ตัวคนคนนี้ได้ไพ่8ถ้วย เขาเคยมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของเขาในอดีต เคยจบความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขาในอดีตที่ผ่านมานะ ได้ไพ่1เหรียญ ไพ่เด็กไม้เท้า ไพ่อัศวินดาบ และ ได้ไพ่ขอปิดไพ่ใบนี้แป๊บนึง และได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ได้ไพ่เดอะสตาร์เข้ามานะ คนคนนี้นะอย่างที่บอกนะคะว่าในอดีตเขาน่าจะเคยจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าในอดีตของเขามาก่อน เพราะเป็นคนที่รักใครและรักจริงนะเป็นคนที่พูดเพราะเป็นคนที่ปากหวานเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วคนคนนี้เวลาที่เขารักใครเนี่ยเขาจะลุยนะเขาเรียกว่า เข้าถึงเลยแหละนะเช้าถึงเย็นถึงน่ะ จีบแบบจู่โจมนะจีบแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะจีบแบบไม่ให้พลาดอ่ะนะ เวลาเขาจะจีบใครเนี่ยดูแล้วแบบว่าเขาแบบโอ้โหจริงจังมากเลยเวลาเขาที่เขาจะจีบใครสักคนนะและในเรื่องความรักของเขาเนี่ยคนคนนี้อย่างที่บอกนะด้วยบุคลิกเขานะด้วยตัวตนของเขาเขาจะจีบใครมาเป็นแฟนสักคนเนี่ยไม่ยากเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่คารมดีเป็นคนที่พูดเพราะเป็นคนที่ปากหวานเป็นคนที่รู้จักพูดเนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะไพ่เดอะสตาร์เขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะดูมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูมีออร่าน่ะนะการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาเป็นคนที่แต่งตัวขึ้นมาแล้วก็ดูดีมาก คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ได้ไพ่เซนนะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเกณฑ์หนึ่งความสัมพันธ์คุณกับเขาน่ะมันจะมีความแตกต่างกัน นะอาจจะแตกต่างกันด้วยในเรื่องของเชื้อชาตินะคะหรืออาจจะต่างกันด้วยในเรื่องของวัยนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่เรียกว่า control ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ control สถานการณ์ความสัมพันธ์นี้เอาไว้แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งที่ยอม ยอมเพราะว่ารัก นะคะยอมที่จะโดนควบคุม ยอมที่จะถูกบงการ นะเขาเรียกว่าทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลหนึ่งที่เขานะคอยควบคุมอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเขานั่นแหละที่คอยควบคุมความสัมพันธ์นี้เอาไว้ตัวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเพราะว่าคุณรักเขาด้วยนะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยนะว่า บางทีเหมือนกับเขาไม่ค่อยใส่ใจ เขาไม่ค่อยใส่ใจเขาไม่ค่อย take care เขาไม่ค่อยดูแลเราสักเท่าไหร่ นะ ดูบางทีเหมือนกับเขาเย็นชาในความสัมพันธ์น่ะคาดเดาเขาค่อนข้างยากเพราะเขาไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเท่าที่ควรเลย ได้ไพ่6ถ้วยขึ้นมา อย่างที่บอกนะคุณกับเขาน่าจะมีความต่างกันเนี่ยจะต่างกันในเรื่องของอายุที่ต่างกันอาจจะคุณมากกว่าเขาเขาน้อยกว่าคุณหรือเขาน้อยกว่าคุณคุณมากกว่าเขาก็ได้ด้วยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะมีวัยที่ต่างกันนะเชื้อชาติศาสนาอะไรที่ต่างกันด้วยนะ ได้ไพ่เดอะมูน ความสัมพันธ์นี้คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานแห่งความเหงา พลังงานแห่งความเศร้าพลังงานแห่งความทุกข์ที่มันเกาะกินใจคุณ คุณได้แต่คิดถึงเขานะเวลาที่เขาเงียบหายไปเวลาที่เขาไม่ได้ติดต่อมานะเพราะอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ดูแล้วเขาน่าจะเป็นฝ่าย control สถานการณ์ความสัมพันธ์ความเป็นไปในความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใดขึ้นอยู่กับตัวเขา นะ เวลาที่เขาอยากจะคุยเขาก็คุยเวลาที่เขาอยากจะเงียบเขาก็เงียบ ตัวคุณเองก็คุณจะรู้สึกเหงาเหงา นะ แล้วก็ได้ไพ่สามไม้ ดูเหมือนเขาจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องอื่นๆของเขาเรื่องส่วนตัวของเขา นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะละเลยไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มร้อยกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะ บางคนนะคะบางคนบางคู่บางกรณีเนี่ยคุณอาจจะไปเจอคนที่เขายังมี เขาเรียกยังมีใจกับคนเก่าของเขาอยู่ ยังคิดถึงคนเก่าของเขาอยู่ เนาะ ทั้งๆที่คนเก่าของเขาก็ไม่ได้คิดที่จะหวนกลับมาหาเขาแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้นะทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวคุณ เพราะว่า ได้ไพ่10ดาบ ได้ไพ่3ถ้วย ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า ตัวเขาน่ะ เขา มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ค่อนข้างหลากหลายคนอยู่นะคะมีคนห้อมล้อมมีคนเข้ามาพร้อมที่จะ เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าเข้ามาเป็นคนรักของเขานะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูแล้วเขาเหมือนกับอาจจะไม่ค่อยได้แคร์คุณสักเท่าไหร่ นะเขามองความสุขของเขาเป็นที่ตั้งเขามองในเรื่องของความพึงพอใจของเขาเป็นที่ตั้ง นะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คนที่ทุกข์ใจมากที่สุดก็คือคุณนะและเขาถามว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่คิดที่จะเปิดตัวคุณเพราะว่าเขายังไม่ได้โฟกัสลงมาทีเดียวว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะต้องลงเอยกับคุณเขายังไม่ได้มองถึงขั้นนั้น นะเขายังไม่ได้จริงจังถึงขั้นที่คิดว่าจะแต่งงานกับคุณ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ เขา ยังรักตัวเขาเองอยู่ เขายังมีคนเข้ามาห้อมล้อมให้ความรักให้ความสนใจเขาอยู่หลายคน แล้วในตอนนี้ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ อย่างจริงจัง ในความสัมพันธ์นี้พูดง่ายๆว่ายังไม่ได้เลือก ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้ฟันธงลงไปว่าจะเป็นคนไหน ที่เขาจะลงเอยด้วย เขายังคงนิ่งอยู่นะคะ นิ่งเพราะว่าเขารักตัวเองแล้วก็อาจจะในเรื่องของร่องรอยในอดีตของเขาด้วยนะเขาเรียกว่ามีบาดแผลที่เจ็บหนักมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่า เพราะนั้นการจะมีคนใหม่สำหรับเขามันคงไม่ง่าย นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแล้วเขาคิดที่จะเปิดตัวคุณไหมในวันข้างหน้า ไพ่สามเหรียญ ไพ่ Empress ไพ่ห้าดาบ ไพ่ Hanged Man และไพ่ Tower ยังนะคะเขายังไม่ได้คิดที่จะเปิดตัวคุณไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถามว่าในใจเขาหนะเขามีสเปคของเขาอยู่ นะเขามีสเปคของเขาอยู่ เขา เรียกว่าไงอ่ะ เขามีหัวข้อในใจเขาอยู่นะว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้สำหรับคนที่จะเข้ามาเป็น คนที่เขาจะจริงจังด้วยหรือคนที่เขาสามารถที่จะ เปิดตัวเปิดเผยสถานะความสัมพันธ์ นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะเปิดเผยสถานะความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะเลือกนะเขาเป็นคนที่เลือกคนที่จะเข้ามา เป็นคู่ของเขาคนที่เข้ามาแล้วมาแต่งงานกับเขาคนคนนี้เป็นคนที่ช่างเลือกนะเขาจะไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆและถ้าเขายังไม่ได้คิดที่จะตกลงปรงใจกับใครง่ายๆเนี่ยคนคนนั้นจะไม่ใช่คนที่เขาพาไปเปิดตัวเลย นะเพราะฉะนั้น ก็ไม่แปลกใจเลยว่าเพราะอะไรนะเขาถึงได้ไม่เปิดตัวของคุณคบกันมานานแล้วคบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่คิดที่จะพาคุณไปเปิดตัวให้กับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวเขาได้รู้จักเลย นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอดทน เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีแต่คำถามเก็บเอาไว้ในใจ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากถามแต่จริงๆการกระทำของเขามันก็คือคำตอบอยู่แล้วนะว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะเปิดตัวคุณเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะ ลงเอยกับเราหรือยังไม่ได้ฟันธงว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาคุณคือคนที่ เขาคิดจะแต่งงานด้วยเขายังไม่ได้รู้สึกถึงขั้นนั้นนะเขาแค่อยู่ในสถานะที่สบายใจที่จะคบสบายใจที่จะคุยกับคุณมากกว่าเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขาจะจบลงแบบไหน ไพ่เก้าไม้คุณจะเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์นี้นะ คุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเจ็บปวด คุณยังคงรักเขาอยู่ คุณยังคงมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่ เสมอ คุณมีความจริงใจให้กับเขา ส่วนตัวเขาอย่างที่บอกเขาน่าจะมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว นะ สุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันก็จะจบลงด้วยการ ไม่มีความชัดเจนจากเขานะแล้วคุณก็ไม่ได้กล้าที่จะถามเขาด้วยว่าตกลงแล้วมันยังไงทำไมถึงไม่พาคุณเปิดตัวทำไมถึงไม่เปิดเผยสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้คนรอบข้างเขาได้รับรู้นะเขาก็ยังคงเก็บเป็นความลับของเขาเก็บคุณเอาไว้ในความลับของเขาไม่คิดที่จะเปิดเผยตัวตนของคุณไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยสถานะระหว่างคุณและเขาด้วย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณรอวันนั้นน่าจะรอนานหรืออาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็เป็นไปได้ นะคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยทั่วไปนะคะดูแล้วอย่าจริงจังดูแล้วอย่าซีเรียสนะคะดวงคำทำนายอันนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้นะเพราะเราไม่ได้มันไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าดูแล้วไม่สบายใจให้ดูแล้วทิ้งไป นะคะ ก็ใครที่เจอสถานการณ์อันนี้อยู่ก็ขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจรักก็ได้แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ